ครับสวัสดีครับพบกับผมอาจารย์รุ่งพรอีกเช่นเคยนะครับกับทาง Mazda สุขุมวิท หกสิบห้า Bridge Motor พร้อมกับเพจ Facebook Mazda Academy Fan Club แล้วก็ช่องทาง YouTube Mazda Review by อาจารย์รุ่งพรนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Mazda สุขุมวิท หกสิบห้า นะครับมีรถรุ่นใหม่ๆมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Mazda สอง นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่นะครับรุ่นนี้เป็นตัว C นะครับสำหรับ Mazda สอง นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ซีซี นะครับ เก้าสิบสาม แรงม้านะครับสำหรับตัว Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้เป็นสี ขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับสังเกตง่ายๆครับสัญลักษณ์ของตัว Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม รุ่น C ตัวนี้เขาเรียกว่า New Wave นะครับ New Wave มีอะไรที่แตกต่างกับตัวเดิมบ้างนะครับไปดูกันอันแรกเลยครับอันแรกจะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะครับกันชนหน้าจะเป็นกันชนหน้าแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่ารุ่น New Wave สังเกตง่ายๆนะครับจะมีจุดสีเหลืองๆนะครับจะมีตัวพลาสติกสีเหลืองๆอยู่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่คือหน้ากระจัง New Wave สำหรับ Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม รุ่น C นะครับกันชนหน้าให้มาแบบใหม่นะครับกันชนหน้าให้มาแบบใหม่ เหมือน Mazda สาม นะครับแล้วก็โลโก้ Mazda ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับโลโก้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับรุ่นนี้ให้ Smart Brake City เอ่อ Smart City Brake Support มาในรถ Mazda สอง รุ่น C แล้วครับนะครับนี่คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเก้าสิบสาม แรงม้าอ่ะมาดูเป็นในส่วนของไฟนะครับไฟหน้าก็ให้เป็นไฟออโต้มานะครับมีไฟออโต้ Daytime Running Light มาให้เลยสำหรับตัวนี้พร้อมกับ ล้อนะครับเป็นลายใหม่นะครับล้อเป็นลายใหม่เป็นสีเดียวนะครับค่อนข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นลายใหม่ของตัว New Mazda สอง รุ่น C New Wave นะครับ สังเกตดูสำหรับรถคันนี้นะครับสีขาวนะครับสีขาวมุกนะแต่ฝาครอบเนี่ยจะออกเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีเซรามิกเข้ามาเพิ่มความสวยงามเพิ่มความดุดันมาให้กับผู้ลูกค้ายางยังเป็นดันลอปอยู่นะครับยางดันลอปขอบสิบห้าเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มล้อลายใหม่เข้ามาให้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาเราให้ไฟเลี้ยวมานะครับทั้งสองข้างกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับเป็นไฟเลี้ยวติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับมาในส่วนของประตู สำหรับ New สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นรุ่น C นะครับ มี Smart Keyless มาให้กับผู้ลูกค้าแล้วนะครับมี Smart Keyless มาให้นะครับ นะครับผมให้ดูรอบคันนี่คือสี่ประตูสำหรับ New Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเก้าสิบสาม แรงม้าตัวใหม่ล่าสุดของ Mazda สอง แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้คำว่า Skyactiv G นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินมีคำว่า Mazda สอง มานะครับรุ่น C นะครับมีกล้อง ถอยจอดติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดด้วยกันนะครับเซ็นเซอร์สี่จุดแล้วก็มีกล้องถอยจอดมาให้กับคุณลูกค้านะครับสำหรับสี่ประตู นะครับ อ่ะนะครับผมให้ดูในส่วนของด้านข้างดูด้านล้อไปเรื่อยๆนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับอ่าในส่วนของน้ำมันนะครับน้ำมันของรถรุ่นนี้นะครับน้ำมันของรถ Mazda สอง รุ่นนี้นะครับที่เติมได้นะครับก็จะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะครับสำหรับตัว Mazda สอง New สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่นะครับนั่นหมายความว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อี ยี่สิบ ประหยัดสุดแล้วครับสำหรับเครื่องยนต์ Skyactiv Mazda สอง ครับอ่ะผมให้ดูตัวในส่วนของ ด้านเบาะนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังทั้งคันมาจากโรงงาน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่น C นะครับเป็นเบาะหนังแต่ว่าเบาะหนังเนี่ยด้านด้านหลังของของเบาะเนี่ยจะเป็นผ้านะครับด้านหลังของเบาะจะเป็นผ้าแต่ที่เราที่เรานั่งนั่งพิงเนี่ยจะเป็นหนังนะครับก็แผงด้านข้างก็จะเป็นหนังนะครับนั่นหมายความว่าสำหรับ New Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ใส่เบาะหนังมาจากโรงงานทุกคันแล้วนะครับลูกค้าสามารถ ลูกค้าไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเขาให้มาจากโรงงานเลยนะครับนี่คือ Mazda สอง ตัว C นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในนิดนึงนะครับสำหรับรถ Mazda สอง ตัวนี้นะครับตัว C เนี่ยข้างในเขาให้อะไรพิเศษเข้ามาบ้างนะครับเมื่อกี้บอกข้างนอกไปแล้วก็จะเป็นในส่วนของหน้ากระจังนะแล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับไฟออโต้กระจกมองข้างมีไฟให้ล้อแม็กลายใหม่ขอบสิบห้ายางดันลอปนะครับอ่ะเข้ามาดูข้างในครับ ตั้งแต่แผงข้างประตูมาเลยนะครับผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนะครับ แผงข้างตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเป็นหนังมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นหนังมาจากโรงงานนะครับพร้อมกับเบาะนะครับเบาะตัวนี้ยังเป็นเบาะเมนวลนะครับเป็นเบาะเมนวลแต่ให้หนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืมนะครับช่องแอร์ครับเพิ่มขึ้นมาจากช่องแอร์นะครับช่องแอร์ขอบช่องแอร์เนี่ยจะเป็นสีเซรามิกนะครับเป็นสีขาวเซรามิกตรงช่องแอร์นะครับขอบดำแล้วก็สีขาวเซรามิกนะครับที่ผมให้ดูสีขาวเซรามิกตรงนี้นะครับมันจะมารับกับตัว เนี่ยครับ มันจะมารับกับไข่สีไข่นวลๆนี่ครับสีไข่นวลๆนี่ฮะสมสมัยก่อนมันจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ตัวนี้ครับ สมัยก่อนนะมันจะเป็นเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนพลาสติกคาร์บอนนะนะครับตัวนี้เขาให้เป็นสี เซรามิกมาจากโรงงานแล้วนะครับเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้ารวมทั้งตัว ตรงนี้ครับตรงคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าก็ใส่เป็นสีเซรามิกเขาเรียกไบโอพลาสติกนะนะครับเขาเรียกไบโอพลาสติกนะครับแข็งแรงทนทานนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับซ้ายขวาเลยผมว่ามันสร้างความสปอร์ตให้กับคุณลูกค้านะครับสำหรับรถ New Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม รุ่นนี้นะครับเบาะนะครับเป็นหนังแล้วพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีควบคุมความบันเทิงมีบลูทูธมาจากโรงงานแล้วนะครับตัวนี้จะมี Apple CarPlay นะครับมี Apple CarPlay Android Auto นะครับติดตั้งให้กับตัว C อยู่แล้วนะครับมี Android Auto Apple CarPlay ให้ Air Auto นะครับ Air Auto หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับหน้าจอ เจ็ด นิ้ว เอ็ม แซด ดี นะครับไปดูในส่วนของตัว ความบันเทิงเอ่อโทษทีไปดูส่งของหน้าจอนะครับ ความปลอดภัยเขาให้อะไรเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับ ในส่วนของตัว ความปลอดภัย เดี๋ยวผมให้ดูความปลอดภัยนิดนึงนะครับ นี่ครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็คือ Smart City Brake Support นะครับ Smart City Brake Support เพิ่มให้มาในตัว C แล้วครับ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้านะครับ ที่ซื้อมาด้าสองตัว C เนี่ย เวลาขับรถในเมืองหรือเอความเร็วต่ำนะครับ รถจะเบรกให้กระทันหัน ถ้าเราไม่ได้แตะเบรกนะครับ นี่คือมาด้าสองตัว C อ่ะนะครับ นี่ก็สิ่งที่ให้ลูกค้าดูเมื่อกี้ก็จะเป็นทั้งด้านนอกและด้านในของตัวรถนะครับ กับราคารถนะครับ รุ่นนี้ Mazda สอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ New สองพันยี่สิบสาม Mazda สอง นะครับ ตัว C ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ ไม่เพิ่มตังค์ไม่เพิ่มราคานะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวเพิ่มตังค์อีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าสีขาวเพิ่มตังค์อีก เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าไม่รวมสีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาให้ Smart City Brake Support กันชนหน้าแบบใหม่นะครับ หน้ากระจังลายใหม่นะครับ โลโก้ใหญ่ขึ้นนะครับ แม็กโทษทีล้อลายใหม่นะครับ เป็นล้อลายใหม่นะครับ แล้วก็เบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ พร้อมทั้ง Smart City Brake Support นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูม Mazda สุขุมวิท หกสิบห้า Biz Motor ของเราได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทุกช่องทางให้กับ พวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Mazda สุขุมวิท หกสิบห้า เพจ Facebook Mazda Academy Fan Club แล้วก็ช่องทาง YouTube Mazda Review by อาจารย์รุ่งพรนะครับ แล้วคุณลูกค้าจะรู้ว่า Mazda มีดียังไง